มึงยืนข้างบนไหม
ตัดออกเลยมา
กูนั่งขอบนี้แล้วกันแอม
อ่า
ฟิว15 แอมป์ฟิว 10 แอมป์เดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดู
อ่า ใช่ครับ
คือข้อมูลทางด้านเทคนิคแต่ผมบอกคุ้ม ตัวนี้คุ้มถ้าสายออฟโรดนะแต่ถ้าสายใช้ในเมืองอาจจะมองเป็น Wildtrak อาจจะคุ้มกว่า
กูเริ่มเมื่อยแล้ว
คือมันป้องกันการกระแทก
อ่า
เวลาไป ก็ไม่ย้ำนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อกับผม แต่ได้รถไปแล้วแต่อยากได้ข้อมูลรถ ยินดีนะครับยินดีเหมือนฝึก skill ผมไปด้วยยินดีเลยครับของผมคันนี้สั่งจองออนไลน์จากราชบุรีนะครับผมอยู่รังสิตก็ ก่อนจะไปส่งมอบเนี่ยเราก็จะถ่ายรูป real time live ผ่านเพจจะเพจผมก็ได้โปรโมชั่นฟอร์ดเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างแล้วก็เพจของพี่เบียร์
ใช่ครับฟอร์ดปังปุริเย่
ฟอร์ดปังปุริเย่ได้ถ้ากลางคืนผมไม่รับคือนอนนะครับ
ก่อนจบคลิปฝากคลิปต่อไปรอเลยนะครับ ดูรายละเอียดท้ายคลิปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมLUKMEEHFORDครับ
ผมเบียร์ฟอร์ดครับปังปุริเย่ครับผม
ครับก็วันนี้พี่เบียร์เรามาดูรีวิวรุ่นไหนครับ
เป็นตัว FX4 Max ครับพี่หมีครับผม
ครับ FX4 Max ราคาปัจจุบันนะครับ 1,189,000 ราคายังไม่ปรับขึ้นนะครับที่ปรับขึ้นก็จะมี X รุ่น Ford Ranger ทุกรุ่นยกเว้น Everest FX4 Max Raptor ที่ไม่ปรับขึ้นนะครับตัวนี้น่าจะเป็น FX4 Max คันแรกของประเทศนะครับก็คือ คันนี้มันออกแบบมาออฟโรดอยู่แล้วครับพี่เบียร์
ใช่ครับ
แต่ทีเนี้ยนอกจากรถมันสมรรถนะออฟโรดแล้วเรายังแต่งให้แบบออฟโรดด้วยพี่เบียร์พาไปชมชุดแต่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ ผมว่าชุดแต่งอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยเห็น ที่ไหนมานะครับพี่หมี
ครับ
กระจังหน้าเนี่ยชุดข้างหน้าเนี่ยเป็น Hamer นะครับส่วนใหญ่ผมจะเห็นแค่ด้านล่างเนาะแต่เนี้ยเขาเพิ่มเป็นตัวเหมือนแบบ
ครับ
ทั้งกันชนหน้าเลยนะครับตัวไฟด้วย
ครับ
ครับผม
ไอ้กันชน
มัน
Hamer ตัวนี้ที่มันมีเขากว้างขึ้นมา
ครับ
แบบนี้คือมันป้องกันการกระแทก
อ่า
เวลาไปกิ่งไม้อะไรเงี้ยแบบออฟโรดเต็มที่
ครับผม
ผมต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้า FX4 Max คันนี้ครับฐานล้อเนี่ยซ้ายไปขวามันกว้างกว่าเดิมแล้วก็ ส่วนสูงจากพื้นนะครับจากตัวใต้ท้องรถเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับมันก็จะทำให้ระยะยุบตัวตัวนี้มากกว่า XLT ครับพี่เบียร์
ใช่พี่หมีเนาะ
มุมไต่มุมไต่คือมุมองศาการไต่อย่างเงี้ยนะครับกันชนท้ายจะไม่ขูดนะครับทะแยงได้มากขึ้น ตัวนี้ เครื่องยนต์มันจะเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Ford Raptor ราคา 1.7 ล้าน
ครับผม ครับ
เป็น Bi-Turbo ด้วย
อืม
แล้วก็มี ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับพี่เบียร์ครับ
ครับผมได้ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็4x4ด้วย
แต่ทีเนี้ยมันจะมีเปรียบเทียบกับว่า
ครับผม อืม
เอาแล้วตัว Wildtrak ราคา
อ่า
1265ราคาเดิมครับตอนนี้ก็จะเป็นแพงขึ้นกว่าเดิม
ครับผม อืม
3,000 เขาจะบอกว่าตัวนี้มันถูกกว่า
อ่า
Wildtrak เครื่องยนต์เหมือนกัน
อ่า ครับ
ขับ4เหมือนกันทำไม Wildtrak มันแพงกว่า
ครับ ครับผม
คือต้องบอกก่อนว่าไอ้2รุ่นนะครับ Wildtrak 4x4 กับ FX4 Max คนละอย่างกันนะครับ
ใช่ครับ
ตัว Wildtrak มันจะได้พวก AI พวกคนเดินข้ามถนน
ครับ
ได้พวก Lane Keeping ตัวนี้มันจะได้ลุย กระแทกระยะยุบตัว
ครับ
โช้คเป็นของ Fox Racing นะครับ แต่ว่าโช้ค Fox คนละตัวกับ Raptor Raptor จะเป็น
ครับ
Fox ที่ใหญ่กว่านี่จะเล็กลงเป็นไงบ้างครับพี่เมีย
ครับ ก็แม็กขนาด 17 นิ้วนะครับผมมาจากโรงงานไลน์ออฟโรดรัดด้วยยาง
ครับ
BF Goodrich นะครับผมเป็นขนาด 265 นะครับ 75 17 ใช่ไหมครับพี่
265/70
10 จ้า 70 17 เลยนะครับผม มาพร้อมกับนี่นะครับผมชุด
อันนี้มาจากโรงงานใช่ไหมครับ คือ ลูกค้าเนี่ยตอนแรกเดิมทีเขาอยากได้แม็กเลนโซ่แม็กของโรงงานตัวนี้ยางมันค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว
ครับ
อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ยังไม่อยากให้เปลี่ยนนะครับแล้วก็ขอบ 17 ครับตัวนี้เขาเซตค่าออฟเซ็ตมาอย่างดีอยู่แล้ว
เป็นชุดเดิมของเขาเลยนะครับเนี่ยคือโรงงานส่งให้แบบนี้เลยครับขึ้นง่ายๆนะครับเป็นแบบกันลื่นด้วย
มันจะพ่นทรายมาใช่ไหม
ใช่ครับผม ออกแบบมาได้สวยงามมากๆครับผมใช่ครับ
มันจะมีขูด กันลื่นนะครับเป็น มันจะมีบากก็คือเป็นปุ่มๆเนี่ยเวลาพวกสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยมันก็จะกรองออกไปได้นะ
ใช่ครับ ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามมากครับผมอย่างที่พี่หมีบอกครับล้อได้องศาเขาอยู่แล้วนะครับผม
ด้าน ครับมันรองรับการบรรทุกการบรรทุกจะรองรับไม่เหมือนตัว XLT นะครับตัวนี้บรรทุกได้ไม่เหมือน XLT แต่ลุยได้มากกว่า XLT
ใช่ครับผม
โช้คมันไม่ได้โช้คตัวนี้กับโช้คของ Ford Raptor เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อบรรทุกนะครับ
ครับ
ออกแบบมาเพื่อรองรับการจ้ำการกระแทก
ครับที่บอกว่าการขับขี่ระหว่าง Wildtrak กับ FX4 เนี่ยพี่หมีมันต่างกันยังไงเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะ OFFROAD จริงมันมีตัวจ่ายไฟด้านหน้านะครับที่
ครับ
ลูกค้าสามารถต่อได้เลยจากด้านหน้าเป็นตัวสวิตช์แบงค์นะครับผม
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต พาให้พี่เบียร์พาไปดูก่อนดีกว่า
ได้ครับได้ครับผม
แล้วก็ด้านในนะครับตัวนี้ เราพูดถึงคอนเซปต์รถคันนี้คือมันออฟโรดอยู่แล้วเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับออฟโรดต่างๆ
ครับ
ตรงคอนโซลตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้มันจะมีสวิตช์แบงค์
ครับผม
มีคือมันทำหน้าที่ยังไงบ้างครับพี่เบียร์
ก็คือมันจะจ่ายไฟนะครับ คือตัวนี้มันจะมี6ช่องใช่ไหมครับมันไม่ใช่ที่เสียบ USB นะครับก็คือเขาจะเป็นการต่อไฟด้านหน้าซึ่งตัวนี้มันจะทำแยกมาแล้วนะครับผมก็คือจะแยกไว้เสียบด้านหน้าเกี่ยวกับเรื่องการต่อวินนะครับผมต่อไฟสปอตไลท์เนี่ยเขาก็แยกไฟช่อง1ไป25แอมป์อะไรเงี้ยครับผม15แอมป์ไล่ไปเรื่อยๆครับผม
คือรถทั่วไปเนี่ยสมมุติเราไปออฟโรดใช่ไหมครับรถที่มันไม่ได้ทำแยกแบบนี้
ครับ
แบตไฟจากแบตเตอรี่มาปุ๊บเราต้องทำแยกอีก
ใช่ครับผม
เพราะไม่งั้นถ้ามันช็อตมันช็อตทีเดียวหมด อันนี้มันก็จะมีฟิวส์เขาเรียกว่าฟิวส์25 แอมป์
อ่า
ฟิวส์15 แอมป์ฟิวส์10 แอมป์เดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดู
อ่า ใช่ครับ
คือถ้าสมมติอย่างเช่นสปอตไลท์จมน้ำช็อตหรือ winch ที่ลากจูง ออฟโรดช็อต
ครับ
ฟิวส์นั้นมันก็จะขาดไปตัวเดียวตัวอื่นก็จะไม่สึกหรอด้วยแล้วก็
ครับผม ใช่
เวลาใช้งานเนี่ยเราไม่ต้องไปทำปลั๊กแยกปุ่มแยกมันมี AUX ให้อยู่แล้วตรงนี้ครับ 6 ปุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
จริงๆ6ปุ่มนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับก็น่าจะ
ผมว่าเยอะแล้วครับ
วิ่งก็ได้สปอตไลท์ก็ได้ไฟส่องสัตว์ไลท์น่าจะได้หมด
ได้ครบเลยครับผมอย่างที่เห็นรถเก่าๆครับที่คอนโซลเดิมเขาที่พี่หมีเห็นไหมครับที่ว่าตัวปิดไฟสวิตช์ไฟเนี่ยมันก็จะทำให้คอนโซลเราไม่สวยด้วย
แล้วก็ เราไม่ต้องไป adapt คอนโซลใหม่
ครับผม
ต่างๆนะครับ มีระบบลงเขาด้วยนะครับลงเขาก็ คือลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามว่าระบบลงเขาเนี่ยมันสำคัญยังไงทำไมไม่เบรกเอง ผมจะบอกว่า เวลาลงทางลาดชันน้ำหนักตัวเรามันจะอยู่อย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะเอน คันเร่งเบรกน้ำหนักเท้าของเราพอไปแตะ คันเร่งเบรกมันอาจจะไม่สัมพันธ์กันนะครับแล้วก็การเบรกนานๆผ้าเบรกอาจจะไหม้แล้วก็สึกหรอได้รวดเร็วนะครับ
ครับ ใช่ ครับผม
อาจจะไม่ต้องลงเขาด้วยทางลาดชันที่มันลงต่อเนื่องเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันทำงานคู่กับ 4 Low ขับเคลื่อน4ล้อความเร็วต่ำมันก็จะ
ครับ
ค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกตรงนี้ได้ มี ESP ด้วยนะครับการรถหมุน
ใช่ครับผม อือฮึ
มีน่าจะครบ
อย่างที่พี่หมีบอกครับเวลาลงเขาเนี่ยตัวพวงมาลัยแล้วก็คันเร่งเขาจะปรับตามไอ้นี่นะครับการขับขี่ของเขาด้วยซึ่งพวงมาลัยไฟฟ้าเรานี่แน่นอนครับอย่างที่มันมีผลเนี่ยก็คือเวลาอย่างเงี้ยครับลงเขาด้วยอะไรต่างๆด้วยการขับขี่ด้วยครับผม
ครับ ครับไปดูด้านหลังกันนิดนึงไหมครับพี่เบียร์
ได้ครับพี่หมีไปดูกันครับผม
ครับพี่เบียร์ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าพอดีเราเสริมช่วงล่างไปเยอะละยางคุณภาพสูงละแล้วก็โช้คฟ็อกบางอย่างก็อาจจะลดทอนไป body Raptor กับตัว wide body มันจะใหญ่แบบนี้ใหญ่กว่าอันนี้ยังเหลือแค่ประมาณ
ใหญ่กว่าใช่ครับ
นิ้วชี้ผมมาเข้าได้
นิ้วนึงครับประมาณนิ้ว
ถ้าเป็น Raptor นี่ติดเลยนะครับรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวผม insert ข้อมูลเป็นข้อความไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคแต่ผมบอกคุ้มตัวนี้คุ้มถ้าสายออฟโรดนะแต่ถ้าสายใช้ในเมืองอาจจะมองเป็น Wildtrak อาจจะคุ้มกว่า
ใช่ครับผม
แต่ถ้าออฟโรดเนี่ย
ก็อย่างที่พี่หมีบอกแหละครับเราต้องแยกว่าเราใช้ในงานในเมืองหรือว่าไปลุย OFFROAD ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าใช้ในเมืองมองไปตัว Wildtrak ตัวท็อปก็อาจจะตอบโจทย์เพราะมีระบบเบรกฉุกเฉิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรวจจับคนเดินข้ามถนน lane keeping เวลาขับในซอยเล็กๆคนใช้ในเมืองก็ต้องมองตัวนั้นคุ้มกว่า
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
คนสาย OFFROAD ก็ต้องมองตัวนี้คุ้มกว่าราคาถูกกว่าแต่ว่าโช้คช่วงล่างการยุบตัวระยะฐานล้อที่กว้างกว่า
ใช่ ครับผม
ยาง BF ที่หนากว่าต้องเลือกเอานะครับจะไปเปรียบเทียบกันว่าอันไหนดีกว่ากันมันก็ตอบยากแต่ถ้าใช้ในเมืองเน้นแต่งสวยงามก็มองไป
ครับ ผม
XLT ก็ได้
ใช่ครับผม
ครับแล้วแต่คือ Ford เขาย่อยสเปคมาตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มอยู่แล้ว
ต้องเลยครับ
นะครับ
มาจัดให้ลูกค้านี่ถือว่า
คันนี้ FX4 Max เราเพิ่งขายเดือนนี้เป็นเดือนที่ 2นะครับแล้วก็
ตอบโจทย์ ครับผม
FX4 Max ที่แต่งเต็มแบบนี้น่าจะมีไม่กี่คันคันนี้น่าจะเป็นคันแรกของบริษัทเรา
น่าจะเป็นคันแรก
ครับ
ของบริษัทแล้วก็น่าจะของประเทศแล้วผมว่านะยังไม่ค่อยเห็นนะครับ
แล้ว ในของประเทศเนี่ย ครับส่วนใหญ่ก็จะไปแต่ง XLT กับ Wildtrak
ใช่ครับผม
roll bar เหล็ก
ครับ roll bar เหล็ก
ของแถมหรือเปล่าครับ
อันนี้มาจากโรงงานนะครับ
อันนี้มาจากโรงงานก็
อ่า
เวลาดูใบเสนอราคาของเซลล์แต่ละท่านดูดีๆนะครับจะเขียน แถม roll bar เหล็กในแถม sport bar เงี้ยในรุ่น Wildtrak ซึ่งมันมีมาจากโรงงานอยู่แล้วก็จะไม่ใช่ของแถมนะครับ
อย่างที่พี่หมีบอกแหละครับไอ้พวก roll bar เหล็กเสาอากาศสั้นพวกฟรีค่าแรงอย่าไปนับครับเอาที่แบบเป็นตัวที่มันจับต้องได้จริงๆเนาะเป็นของแถมอ่ะ
ครับ
ครับผม
ปลั๊กไฟสนามกับระบบผ่อนแรงตัวนี้หายไป
ใช่ครับ
แต่ว่ามันใส่ได้ในส่วนของระบบผ่อนแรงพวกนี้ผมใส่ให้ได้เป็นของแถมได้ที่ผมเหยียบอยู่นะครับเป็น
กันชนท้ายเนาะ
กันชนท้าย HAMMER แล้วก็อันนี้ลูกค้าไม่ได้ขอเพิ่มนะครับตัว
ครับ
ลากเรือผมแถมเพิ่มเข้าไปให้นะครับก็ โช้คนะครับโช้คฟ็อกหน้าท้ายตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อบรรทุกนะครับ
ครับ
บางทีมันบรรทุกสู้ XLT ไม่ได้
อือฮึ
มันออกแบบมาเพื่อ 1 ยุบตัวบิดตัวนะครับทางลาดชันทะแยงพวกนี้
ใช่ครับ
ทำได้ดี ระยะฐานล้อกว้างขึ้น
ครับ
จากพื้นสูงขึ้น ก็จะไปเทียบกับตัว Wildtrak 4x4 ก็จะไม่ได้
ถูกต้องครับ
มันคนละกลุ่มกันครับพี่เบียร์เพราะว่า
ต้องครับก็คือการใช้งานอย่างที่พี่หมีบอกครับมันต้องแยกกัน อืม
ตัว Wildtrak 4x4 มันจะมีพวกระบบ AI ระบบช่วยเหลือการขับขี่
ครับ
คนตัดหน้าเดินคนเดินข้ามถนนตัดหน้าในเมืองความเร็วต่ำเบรกให้
อ่า
lane keeping รถออกนอกเลนก็ดึงให้
ครับ ครับ
มีระบบอะไรโหเยอะ
เยอะ
ราคามันก็ต่างกันเพราะว่า Wildtrak มันมีระบบที่มากกว่าเครื่องยนต์เหมือนกันขับ4เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่
เทอร์โบคู่เหมือนกันตอนนั้นมัน1.2
ต้อง
ล้านกลางๆ
ใช่ครับ
อันนี้มันล้านตีไป1189นะครับตัวนี้ตีไป1.2
ตีไปล้านสอง
ล้านก็ การใช้งานมันต่างกันนะครับออกแบบมาต่างกัน
ใช่ครับ เหมือนเราแต่งตัวไปเที่ยวครับพี่หมีง่ายๆ
เราชอบแบบไหนคือ
งานนี้แบบไหนงานนี้แบบไหนเอง
ผมจะบอกรถที่ดีอาจจะไม่ได้รถที่ใช่สำหรับเราก็ได้รถที่ใช่มันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้เพราะว่า
ต้องครับ ต้องครับ
character ของรถกับ character เราอ่ะมันต้องตรงกัน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ารถคันนี้ดีแบบนี้ดีกว่าแต่ character เรามันไม่ใช่แบบนั้น
ใช่ครับ
ก็ซื้อรถเอาที่ เสียงหัวใจเราความรู้สึกเราดีกว่าครับ
ถูกต้องครับ
นี่ครับแล้วก็ ถ้าลูกค้าสั่งอย่างของผมคันนี้สั่งจองออนไลน์จากราชบุรีนะครับผมอยู่รังสิตก็ ก่อนจะไปส่งมอบเนี่ยเราก็จะถ่ายรูป real time live ผ่านเพจจะเพจผมก็ได้โปรโมชั่นฟอร์ดเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างแล้วก็เพจของพี่เบียร์
ใช่ครับปลอดปังปุริเย่
ฟอร์ดปังบุริเย่ได้ติด
จะบอกว่าพี่หมีจะบอกว่าเราออนไลน์100%นะครับเราไม่มีมาหลอกลูกค้าโอนจองเลอะเทอะก็คือเราทำจริง
ออนไลน์ 100% ใช่เราจะไม่เอาประสบการณ์หรือชื่อเสียงหรือความไว้ใจลูกค้าไปทำให้มันสิ่งไม่ดีแน่นอน
มันก็คือตัดอาชีพเราด้วยครับพี่หมีถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
ก็คือเราอยู่ตรงนี้
บางทีอยากรู้เรื่องรถแต่ไม่ได้ซื้อกับเรา ก็มาเลยเพราะว่าบางทีผมเห็นลูกค้าเนี่ย
ก็ยินดีครับยินดีครับผม
หลายๆท่านนะครับ ซื้อรถออกไปวันแรกพี่เบียร์เซลล์แถมน้ำมันเต็มถัง
อ่า ครับ
ขับไปถึงเชียงใหม่จะเติมน้ำมัน
ครับ
แม้แต่ที่เปิดถังน้ำมันยังหาไม่เจอเลยเพราะเซลล์ไม่อธิบาย
อันนี้ผมเจอบ่อยครับพี่หมีเจอบ่อยมาก
เฮ้ยมันเปิดถังน้ำมันยังไงมันอยู่ตรงไหนงมโอ้โหเด็กปั๊มก็ช่วยกันงม
ซึ่งบางทีผมก็ไปเหมือนกันครับลูกค้าโทรมาขอโทษนะครับพอดีเห็นเราในทาง
อ่า
YouTube ไหมครับโทรมาอ๋อพี่ได้เลยครับอ๋ออยู่ตรงนี้อย่างนี้เราก็ยินดีตอบเลยครับมันยินดีเลย
อ่า อ่า ก็ เรามีทั้ง Product Specialist นะครับแล้วก็มีความรู้ของพวกเราเนี่ยก็ยินดีรับสายและตอบ
ครับ ใช่ครับ
ทุกท่านโทรมาได้ไลน์มาได้นะครับถ้ากลางคืนผมไม่รับคือนอนนะครับแต่ถ้าไลน์ผมบางทีขับรถส่งลูกค้าอาจจะไม่ได้ตอบแต่ถ้าเห็นข้อความจะรีบตอบหมด
ครับ ครับ
ก็ไม่ย้ำนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อกับผม แต่ได้รถไปแล้วแต่อยากได้ข้อมูลรถ ยินดีนะครับยินดีเหมือนฝึก skill ผมไปด้วยยินดีเลยครับ
พี่หมีเก่งมากๆผมก็ยินดีเช่นกันนะครับช่องฟอร์ดปังปุริเย่ก็ยินดีครับหมายถึงว่าลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อ
ครับ ครับ
ถามมาสอบถามเรื่องรถซื้อไปแล้วก็คุยกันได้ครับว่าอย่างที่พี่หมีบอก option เป็นยังไง
หรือ โปรโมชั่นอะไรพี่เบียร์
โปรโมชั่นได้หมด
ได้ใบเสนอราคามาก็ จะให้เราดูก็ได้ไม่ให้เราดูก็ได้ถ้าอันไหนเราดีกว่าเราจะบอกว่าดีกว่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าอันไหนเราบอกว่าโหแคมเปญที่พี่ได้มันดีอยู่แล้วเราก็จะแนะนำลูกค้าเลยว่าสิ่งที่พี่ได้เนี่ยมันดีอยู่แล้วว่าคันนี้ผมขายให้เท่านี้ไม่ไหวจริงๆบริษัทเขาอาจจะมีสต็อกรุ่นนี้เยอะ
ครับ อ่า ครับ
อาจจะเท margin หรือเทส่วนลดให้มากกว่าผมผมก็แนะนำเขาลูกค้า ไปดูตรงนู้นได้เราไม่ซีเรียสตรงนี้
ยินดียินดียินดีทุกอย่างครับพี่หมีบอก
แต่สิ่งหนึ่งที่เราการันตีเลยลูกค้าที่รับรถกับเราไปแล้ว ตลอดอายุการใช้งานของรถท่านเนี่ยเราเป็นที่ปรึกษาให้ตลอด
โอ้โหอันนี้ถือว่าดีมากนะครับ
ใช่ครับหลายๆคน
ซื้อรถอ่ะพี่หมีเข้าใจไหมบางทีลูกค้าเขาไม่ได้แบบต้องจำเป็นสเปครถหรอกผมว่า
ครับ
บางทีลูกค้าผมนะ4 ปี 5 ปีที่โทรมาเนี่ยพี่เบียร์ต่อประกันต่อพรบต่อภาษี
อืม อืม
เราก็ประสานงานให้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแค่โทรมาพี่เบียร์รถชนเนี่ยจริงๆครับมันต้องเป็นเรื่องของประกันใช่ไหมพี่หมี
อืม อืม อืม
พี่เราแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต่อประกันให้แป๊บนึงนะ
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นการที่แบบสานสัมพันธ์กับลูกค้าไว้
อย่างตลอด 12 ปีที่ขายรถมานะครับก็ ทุกเคสผมรับสายหมดนะครับก็ไลน์มาได้ตลอดนะครับ
ผมถือว่า ขายรถให้ลูกค้าไปเนี่ยอยู่กับเขาก็จริงๆเขาอาจจะเป็น connection ที่ดีต่อเรานะพี่หมีนะ
จะเป็นลูกค้าเกรงใจเราซะมากกว่าเพราะ
ใช่ครับผม
ถามผมบ่อยแล้วเห็นผมแบบโหวิ่งส่งรถต่างจังหวัดแทบไม่ได้นอนเลยบางทีลูกค้าก็จะไลน์ทิ้งไว้เราก็จะรีบไปตอบให้ยินดีเป็นที่ปรึกษาอันไหนที่ผมไม่รู้คำตอบมันอาจจะมีบ้างแต่ผมจะไปหาคำตอบที่ถูกต้องมาให้ลูกค้านะครับ
ครับผม
ก็คร่าวๆแล้วกันนะพี่เบียร์เราพอหอมปากหอมคอวันนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แต่วันนี้ก็ขอบคุณพี่หมีมากนะครับวันนี้ผมมาแจมช่องพี่หมีนะครับก็
ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องพี่เบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่
ขอบคุณมาก
พร้อมทีมงานของพี่เบียร์
ครับผม
ก็แนะนำตัวนะครับผม LUKMEEHFORD ตอนนี้เป็น General Manager ที่ฟอร์ดมหานครรังสิต
ครับผม
นะครับก็อยู่วงการฟอร์ดมา 12 ปีนะครับทำ YouTube น่าจะคนแรกนะครับแล้วก็ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่า จะปลอดภัยหรือเปล่าซื้อรถออนไลน์กับเรานะครับผมการันตีมากกว่า 100% อีกครับปลอดภัยแน่นอน การันตีให้ช่องปังปุริเย่ด้วยครับพี่เบียร์ โอเคครับพี่เบียร์ลาเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับรุ่น FX4 Max นะครับปี 2021 นะครับราคาจำหน่ายปัจจุบันนะครับ 1,189,000 ก็วันนี้ผมขออนุญาตใส่แมสนิดนึงครับเพราะว่าเราจะรณรงค์ให้ทุกคนใส่แมสกันนะครับเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อโควิดนะครับ